สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่อง ฮ้อนบ่พี่น้อง พี่น้องว่าพี่น้องฮ้อนบ่มาฮ้อนกระดอกกระแดอยู่กับบ่ได้เปิดพัดลมกับซ้ำไฟเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะใจเย็นๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็วันที่หก อีกสิบวันเนาะค่ะเนาะ อ้าวแม่ครัวขอแจ้งข่าวเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากเปิดดวงเนาะค่ะ โทรมาหาแม่ครัวอยากมีโชคมีลาภใส่วันที่ อ่ะสิบหกเมษายนนี่เนาะค่ะเนาะอ่ะโทรเข้ามาหาแม่ครัวได้เด้อค่ะเด้อ มากินข้าวปุ้นบ้านแม่ครัวเด้อค่ะ วันที่สิบเอ็ดวันวันที่สิบสองดูหมอลำซิ่งกลางวันเด้อค่ะพี่น้องอ่า มาเด้อค่ะ วันที่สิบสามมีรำวงการกุศลซื้อถ้วยซื้อซามเข้าวัดเด้อค่ะเด้อ อ่ะผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพซื้อบัตรรำวง อ้าว รอบละหนึ่งร้อยบาทเด้อค่ะพี่น้องเด้อใครจะเป็นเจ้าภาพ อ้าวจองบัตรรำวงได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ลางคนจองว่าจองแล้วมันสิได้ไปเต้นบ่ล่ะแม่สินถือว่าทำบุญแม่ครัวสิเป็นผู้เต้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าว่ามันไก่เนาะค่ะ <laughs> แม่ครัวสิเป็นผู้ฟ้อนเป็นผู้เต้นเด้อค่ะ อ่ะถือว่า อ่ะรำวงการกุศลซื้อถ้วยซามเข้าวัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะปีกายนี่ก็ได้อยู่ค่ะพี่น้องได้เงินสองหมื่นกว่า อ่าหักค่าเครื่องเสียงค่าเจ้าแล้วกับบ่มีอีหยังเนาะค่ะพี่น้อง กับบ่ได้หักอันใดอีกเนาะค่ะกับข้าวกับน้ำเฮาก็ซื้อเป็นบักการ อ่า เฮ็ดสู้กันกินเนาะค่ะพี่น้อง เอ้า ปีนี้ก็สิจัดคือเก่าเพราะว่าถ้วยซ้ำวัดใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง วัดใหญ่ละกะ ถ้วยซ้ำก็บ่พอค่ะ เอา บอกถึงใส่ระบบว่าหันลืมอีกแล้วอุ้ยแม่ครัวทั้งลืมไว้ซะละ <laughs> เอฟ ซี ผู้ลังคนว่าสิซื้อยาไม่เอฟอันให้แม่ครัวกินด้วย ยา บำรุงสมองว่าสั่นเพิ่นว่า โอ้ยก็ขอบคุณโลดแหละเนาะว่าสั่นดอก <laughs> อ่ะ มาไปใส่มาใส่เข้ากับคุยกันเรียง แนวทางสิรวยเข้าเนี่ยละขวัญใจคนจนเนาะพี่น้องเนาะ เด่นล่างสิบหน่วย วันที่หนึ่งเมษายนหันผ่านมา หลานพ่อแล เก้าศูนย์ห้าหกมาสองตัวสี่ตัวมาสองตัวอ่า ชุดล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เด่น ล่างสิบหน่วยสี่ตัวมาสองตัวอ่ะ ซ้ำๆกันกับครบล่างผลเด้อพี่น้อง เนาะแต่ว่าเพิ่นหังบ่ว่าครบล่าง หลานพ่อแลว่าสั่นอ่ะ ผลงานที่ออกกอดคอน้ำกันเลยพี่น้องกอดคอกันมาเลยนี่ค่ะ เก้ากับศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะรอบนี้มาดูกัน วันที่สิบหก อ่า ที่สิบหกเมษายน งวดที่แล้วโชคดีกันหลายคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไผเบิ่งช่องแม่ครัวโชคดีกันหลายคนเด้อค่ะ อ่าดีใจนำเอาติดตามต่อไป ผู้โชคดีแล้วก็ให้โชคดีอีกผู้บ่ทันโชคดี เข้ามาติดตามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เด่นล่าง แม่ครัวมีที่เด็ดเด็ดเด็ดอีหยังหลายอย่าง สิบหน่วย สิบหน่วยเนาะค่ะพี่น้อง ผู้โชคดีแล้วก็ให้โชคดีอีก ผู้บ่ทันโชคดีกันรอกันงวดต่อไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิบหน่วย เด่น หนึ่ง สาม สี่ ห้าเอา สิเป็นตัวใดเฮารอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สี่ตัวมาสองตัว คันว่ามาครบลางกับเพิ่นกับบ่ได้ว่าสูตรครบลางเนาะพี่น้องเนาะ หลานพ่อแล โอ้แนวทางของหลานพ่อแลเข้าหลายเด้อค่ะพี่น้อง มาได้ สิบหน่วย สิบแปดงวดยังไม่ผิดเพิ่นว่าซั่น โอ้ ของแท้อยู่นี่พี่น้อง เพิ่นว่าสิบแปดงวดยังบ่ผิดนี่ เพิ่นเพิ่นส่งเข้ามา สิบแปดงวดยังบ่ผิดว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง เอาเพิ่นส่งเข้ามาเฮาก็ว่าตามเพิ่นส่งเนาะนี่ สิบแปดงวดอ๋อผิดงวดหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ สิบแปดงวดผิดงวดหนึ่ง ล่างอย่างเดียว หนึ่งสามสี่ห้าค่ะอ่ามาได้สิบหน่วยอ่า อ่ะ เห็นนำกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิบแปดงวดผิดงวดหนึ่งว่าสันเพิ่นว่า ป้าดเอา ที่เท่าใดเฮาก็สิได้นำไปเบิ่ง วันที่สิบหกนี่แหละอ่ะสิบแปดงวด ผิด หนึ่งงวด เอาเอาตามเพิ่นเพิ่นส่งไล่มาให้แม่ครัวเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เบิ่งนำกันเด้อค่ะพี่น้องพิจารณาอันนี้เป็นคลิปสองของหลานพ่อแลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ้หลาย สามคลิปแล้วด้วยล่ะ อ่า เข้ามาเรื่อยๆสำหรับหลานพ่อแลเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะนี่ค่ะงวดที่ผ่านมาสี่ตัวมาสองตัว หน่วยสิบ ล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อหลานพ่อแล เอาเข้าที่เก้าศูนย์เนาะค่ะเอารอบนี้จะเป็นตัวไหน เอาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วันที่สิบหก เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด่นล่างสิบหน่วย หนึ่งสามสี่ห้า หลานพ่อแลสิบแปดงวดผิดงวดหนึ่งอ่ามีรุ่นกันละพี่น้องเฮ้าบาทนี่เอา ข้อข้อล่างเด้อค่ะเด้อ เซียนล่างหรือว่า อ่า ข้อล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้มักติดตามแนวทางล่างเนาะค่ะ มาแล้วอ่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็พิจารณาก่อนลงทุน เอามักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจแม่ครัวในเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ